สบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดทุกคนทุกคนสมองสบอน ติดตามรับชมสองสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เบิ่งแม่มีเอาอัน เอากุ้ง หลายอยู่ตอก โอ้ได้บักหลายเติบพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่น้องเทนกับสาวจ่อยครับ อันนะ ลุงบอยหรือว่าบ่าวฟังลาวเพิ่นกลับมา อันนั้น มากิน ปลาพี่น้องเอ้ยอยู่ฝายแม่ต้า <coughs> หมูหมูนี่บ่ใส่เสื้อเลยกินแล้วปลานะ
แม่อุตส่าห์ว่าสิใส่
โอ้
เฮ้ยป้า แม่อุตส่าห์ว่าสิใส่คือสิใส่ที่สาวก็ปีนป้าวัน หมอรู้แกมา
โอ้พี่น้อง
กูก็นั่งกันใน
ใส่ปลานะ
ขอลูกหนึ่งก็ได้
ใส่ครับ กินบ่ละปลานะ
อ่านั่นนั่นนั่นแค่ผู้บ่าวนี่
สาวจ่อย สาวจ่อยก็มาพี่น้องเอ้ย
ไปข้างหน้า
พี่น้องเตน กับลุงลุงก็
สบายดี ตีด้วย
สาวจ่อยเมื่อแล้วพี่น้องเพิ่นเมื่อทางนี้ยังกินกรุบอยู่
ยังบ่อิ่ม
ยังบ่อิ่มยังกินปลา
แล้วนี่ก็ยังย่างที่เอาไม่ถูกขี้อยู่เจาะ
แล้วนี่ก็ยังย่างอยู่ ขีบเอาเด้อ เพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเฮ็ดคือเขาบ่เป็นเพิ่นว่า
ขี้จนปลาสิมนแล้วเนี่ย
ขีบ <laughs> ใส่ปลาออกหมดแล้ว นี่ใส่อันนั้นนะ ปลาพี่น้อง ได้บักหลายปลากำลังนั่งยังขึ้นอยู่เลยนี่ ปลานะ จังนั้น ดัง ดังไพ่อัน
แรงสิลงมาเอาไปหน่อย เนี่ย
โอ้ตาย ระวังว่าจีป้าจีตัวเองจะเด้อหงายถุ่มมาใส่ อันนั้นดังไพ่จีป้า อุ้ยยังมาชุกเลย โห ยังไม่ได้ชุกคัก
มันประสบกับตัว
เงินยังเอาทางนั้นก็ดิ
ซุกคนซุกก่อนไม่ป้าเด้
เขาสิชุกก่อนแล้วตา คนสิชุกก่อนแล้ว
ว้ายเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
สีเผาคน ดังไผ่จีปลาซิวซะ เนี่ยปลาซิวนี่หยุบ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 อยู่ สานี่แต่เป็น ชุกอยู่บ่นิดอะนะ
เอาแม่ไว้
โอ้
ประมาณจะงงเลยนะ
ยามบอกกู
เอามาดูแล้ว นี่เป็นนกมากินมันแล้ว
นั่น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 บนนั่น
นะ
เบิ่งเบิ่ง ปลาดุกบ่นะ ถ้าเบิ่งนั่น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 ต้องนั่น นั่น ฮะ
นะปลาดุกนี่
นั่นนั่นนั่น ว่าสิสอนเอาปลาดุก
ดีแต่คนมุก
เอาแม่ปลาดุกนะ
ปลาดุก
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
มาแม่มาแม่ มาแม่
ใบไหน ว้า
ตีปลาดุกเคยก็ตีงัวตีควาย ระวังเด้อ
อย่าเอาหัวมาลัดได้
อืม อาหารดุกๆนะป้าเองสะตัวเขาเห็น เอาเสียมจกน่ะกวาดเบิ่ง
เขาไปเรื่องสุดพ่อเขาคือเขาอีกเนาะเขาจักเนาะเขามาหิวเขายึดเขา ยึดนั่งเนาะ ยึดนั่งนี่
ก่อนแล้วกันมา
เบิ่งเบิ่งพี่น้องทางนี้แสบบ่เนาะ
เด้อพี่น้องเอ้ย ซุกอีกแล้ว
สุกอีเดียวค่ะ
ไก่ซุกไก่พี่นะ
กูเรียกกองไฟกองอ่ะเลย
บอกเข้าใกล้ดอกตอนตอนนี้ก็ห้องห้องตายอ่ะ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนชุด
กินแบบฮ้อน
กินอย่างห่อนกองไฟ อากาศอากาศก็ห่อนแท้ไปดังไฟนี่อีก ป่าตะเลยเป็นผู้ดัง
ไปจับไป
เอาปลาตรงไหนป่ะ
สบาย
เด่น
ตา
ฮะ
เอาปลาตรงไหนนี่
ปลาตัวบกใหญ่
ไอ้นั่นปลาตรงไหนไปดิ
พาเขาไปเขี่ยเอาอยู่ใน
ปลาซิว
ปลาโลมา
จะจับเกลือบัด
อืมครับ
บ่มี
เข้ม
บ่มีแนวจับ
ฮอนฮอนฮอน
เฮ้ยพี่น้อง
ฮอน
อืม ขอบาทเดียวแขน บ่ให้ห้อง บ่ให้หาย นี่ตัวน่ะ
อ่ะยังแบบนี้
อ้าถึกบาทฮะโอ้
ปิดละ
อันนี้น้องเมตตา เป็นดุ ปลา กินปลาภาษาไทยพี่น้องเอ้ย น้ำสิบกปลา นี่ปลาขอหน่อยนี่ นี่ปลาขอหน่อยลอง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  ปลาบอนขึ้นนั่นนี่ปลาไปเลย ปลาไหนยังลายอยู่
เออป้าหลายสิ
แถวใบตองใบแตง
นะ นี่คือเขาที่เสือแก่ก็พอลูก
แม่มียังแม่พี่ต้มอยู่ พี่นี่อันดูดู ลองลองดูอ้าเธอปลาดิ ต้อง นี่ปลาลอยลงลวงนี่ ปลาพี่น้องเอ้ย โอ้ ไฟเผาปลาเพิ่นกัน ยังพากันงมอยู่พี่น้องเอ้ย มีปลาดุกในหันน่ะลอย โอ้ ทางไฟจีปลาหากบ่มีปลา ปลาปลาซิวพี่น้อง โคตรฟู อ้าสาวขีดนะแม่พี่ต้มพี่น้องเอ้ย พู้ยยังสายพี่สังสายส่ง บ่คิด สายส่งบ่น่ะนะ อืมเพิ่นจ่อยแฮง ยังพากันอันเอาอยู่ ไปพี่น้องเมื่อ เมื่อเก็บบักพริก ไปอ้าตัวใบตองใบไม้หล่นเสียงไม่อีตรีตรีอยู่ เอาบ่มีตังติด จีได้มือก็ได้เอาพี่น้อง มาเก็บบักพริก เริ่มบังสวนบักพริกก่อน มีแต่รถ ไปพี่น้อง ชมบรรยากาศ ในทุ่งนากับพี่น้องเอ้ย ตูบน้อยเฮา เทียงนาน้อย เพื่อ แม่มี่ว่าสิเก็บบักพริกได้ไหมนี่ ถ้าเจอก็ถ้ากินมาตึกแหว่าซะ จนเปียกปลาเมื่อปะ
ได้ปลาสามตัว
อืมแต่ปลาสามตัวพอกินปาก เมื่อพี่น้อง พากันเปียกหมอดหยอดแมดแหย่ถักพากันเอาพี่ช้างมาบัดนี้ ฮะ
มา
เสียไปเห็ดไปเห็ดครัวนะใช้บัดนี้
เป็นแหลกเล็ก
ไปแลกเล็ก
เป็นแหลก
อืมเอาเล็กไปแลกเล็กแบบนี้ บ่
เล็กเล็กของเล็กเล็ก
<laughs> เอาเล็กไปแลกเล็ก อืม ได้จักโต๊ะปลาพากันตึกเห็น
สามสอง
สามโต๊ะป้าดของค่ะนะ ของค่ะนะ ป้าดมีแต่ขี้ต้ม อืม เอาเอาสิเอาลงเลยเลยเอา อืม อืม
แล้ว
อืม อืม กระลำกระลำ กระลำกระลำ เมื่อไรพี่น้องเอ้ยโอ้ กระลำกระลำเมื่อไร ไปพี่น้อง อ๋อถึงแล้วมาจ้า มันจีทางด่างกี่ดอก โอ้กันเมื่อ เมื่อทางนี้นะ พี่ทางหน้าพี่ ชุเมื่อทางนี้ชุสิบ่มีทางเข้าทางออก ไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี